สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงตัวเต็มมังงะโตเกียว รีเวนเจอร์ส ตอนที่ สองร้อยห้าสิบสาม และพูดถึงการคาดเดาโตเกียว รีเวนเจอร์ส ตอนที่ สองร้อยห้าสิบสี่ หลังจากมีภาพหลุดมานะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลย ฮันมะได้เข้าไปจัดการมิซึยะ อาไคและอาคุงอย่างง่ายดาย ซึ่งทั้งสามนอนฟุบอยู่กับพื้น ส่วนจิฟุยุเหมือนจะพยายามโจมตีฮันมะ แต่ก็โดนฮันมะสวนเข้าไปหนึ่งหมัด จนนอนร่วงไปอีกคน ตอนนี้ฮันมะเอาชนะทั้งสี่ด้วยตัวคนเดียวสำเร็จ มาทางไมกี้หลังจากที่จัดการปาจินลง เปยังในตอนนี้ที่โมโหหนักมาก ก็พาสไมลี่และแองกี้มาเพื่อจะต่อสู้กับไมกี้ด้วย ทั้งสามเรียกไมกี้ให้ลงมาต่อสู้กับพวกเขา หลังจากนั้นเปยังก็โดนต่อยร่วงไปคนแรก ตามมาด้วยสไมลี่ที่โดนลูกเตะท่าไม้ตายของไมกี้นอนลงไปกองอีกคน ส่วนแองกี้ก็เหมือนกำลังจะร้องไห้หลังจากที่เห็นเปยังกับสไมลี่โดนจัดการอยู่ฝ่ายเดียว หลังจากนั้นไมกี้ก็บอกกับแองกี้ว่ามันจบแล้วแองกี้ มาทางที่โคโค่กับอินุปี้ที่ต่อสู้กับตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่อย่างวากะกับเบนเค ก็เหมือนการต่อสู้กำลังจะจบลง ทางอินุปี้โดนหมัดของเบนเคเข้าที่ท้อง ส่วนวากะก็เอาชนะโคโค่ลงอย่างสมบูรณ์แบบ ท่ามกลางเสียงเชียร์ของฝั่งคันโตมันจิไค มาทางทาเคมิจิที่ต่อสู้กับคาคุโจ ก็เห็นว่าเพื่อนๆของเขาถูกไมกี้และฮันมะจัดการจนหมด ตอนนี้ทาเคมิจิไม่มีสมาธิที่จะต่อยกับคาคุโจอีกแล้ว จนคาคุโจทนไม่ไหว จากนั้นคาคุโจก็ต่อยทาเคมิจิกระเด็นไปใกล้รางรถไฟ ทันใดนั้นเมื่อทาเคมิจิไปสัมผัสกับรางรถไฟ เขาก็เห็นภาพนิมิตเกิดขึ้น ทาเคมิจิมองเห็นรถไฟแล่นมา และภาพต่อจากนั้นคือเพื่อนของเขาทุกคนเสียชีวิตลงเพราะถูกรถไฟชน แถมเขายังเห็นใบหน้าของซันสึที่กำลังยิ้ม หลังจากนั้นเขาก็พยายามหาตัวซันสึว่าซันสึอยู่ที่ไหน แล้วก็จบไปสำหรับตอนที่ สองร้อยห้าสิบสาม นะครับ หลังจากนี้เรามาคาดเดากันต่อนะครับ หลังจากที่มีภาพหลุดออกมาในตอน สองร้อยห้าสิบสี่ แต่ก่อนที่จะไปที่ภาพนั้น เรากลับมาตอนที่ไมกี้บอกกับแองกี้ว่ามันจบแล้ว ทั้งที่แองกี้กำลังจะร้องไห้ และฉากต่อสู้นี้ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ ผมคิดว่าเราอาจจะได้เห็นยักษ์น้ำเงินร้องไห้ ถ้าแองกี้ไม่โดนไมกี้ทำให้สลบซะก่อนนะครับ เราคงจะได้เห็นแองกี้ในโหมดนี้แน่ ซึ่งแองกี้ในโหมดนี้จะแข็งแกร่งเพียงใด จะสามารถเอาชนะไมกี้ได้หรือไม่ เราก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าแองกี้ที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ไม่ได้แขนหักเหมือนครั้งที่แล้ว ก็อาจจะสูสีไมกี้ก็ได้นะครับ ความแข็งแกร่งอาจจะเหนือคาคุโจขึ้นมานิดหน่อย แต่ผมคิดว่าก็ยังไม่ใช่คู่มือของไมกี้ที่เข้าสู่ด้านมืดนะครับ และสุดท้ายแล้วแองกี้ก็คงจะโดนทำให้สลบลงไปเหมือนกับทุกคนนะครับ ส่วนฝั่งทาเคมิจิที่กำลังมองหาตัวซันสึก็มีภาพหลุดออกมานะครับ คือซันสึกำลังพารถไฟมาที่พวกเขาอยู่ และหลังจากนั้นภาพก็เหมือนกับรถไฟเกิดอุบัติเหตุตกรางไปนะครับ จากนั้นก็มีตู้คอนเทนเนอร์ปลิวกระเด็นทำให้ทุกคนต่างหนีตายกันนะครับ ทั้งคนของแก๊งโตเกียวมันจิไคและแก๊งคันโตมันจิไคต่างวิ่งหนีกันวุ่น หรือว่าภาพอนาคตที่ทาเคมิจิเห็นเราจะไม่สามารถหยุดยั้งมันได้นะครับ แล้วเราจะเห็นทุกคนต้องตายเพราะมือของซันสึทั้งทั้งที่ไมกี้ก็ยังอยู่ในการต่อสู้นั้นนะครับ เอาเป็นว่าเราคงต้องมารอดูตัวเต็มในอีกไม่กี่วันนี้นะครับ ว่างานนี้ทุกคนจะรอดหรือไม่ และแผนการของซันสึจะทำสำเร็จได้จริงหรือเปล่า เราคงต้องคอยติดตามชมกันต่อไปนะครับ แล้วเรามาอัปเดตเรื่องราวกันใหม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ